สายเทรดสั้นฟังทางนี้ ใครที่ชอบเทรดทอง Time Frame ห้า นาที ตอนนี้ Gold Maker มีการแจ้งเตือนสัญญาณเทรดทอง Time Frame ห้า นาทีกันแล้วนะคะ ใครที่อยากจะมีจุดเข้าออเดอร์แบบคมๆ แบบนี้ เอส แอล ชัดเจน ที พี สูงถึง สี่ ระดับ ต้องเครื่องมือตัวนี้เลยค่ะ Gold Maker สัญญาณเรียลไทม์ที่เหมือนมีโค้ชเทรดเป็นเพื่อน ซึ่งใน หนึ่ง วันนะคะ จะมีการแจ้งเตือนสัญญาณ แปดถึงสิบห้า สัญญาณค่ะ win rate สูงถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ มีการแจ้งเตือนสัญญาณ สี่สิบแปด สัญญาณค่ะ เรา win สี่สิบสี่ สัญญาณ และ loss เพียง สี่ สัญญาณเท่านั้นค่ะ ผลรวมกำไรนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย จุดค่ะ ใครที่สนใจทำกำไรง่ายๆ ด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวนะคะ สัญญาณแจ้งเตือนผ่านแอป Telegram และสามารถเปิด เอ็ม ที ไฟว์ กดออเดอร์เข้าตามได้เลย พิเศษสำหรับ สามสิบ ท่านแรกค่ะ ทดลองใช้งานฟรี เจ็ด วัน สนใจทัก inbox ได้เลยนะคะ หรือ Line at trade as friend แล้วมาเป็นครอบครัว Gold Maker ไปด้วยกันค่ะ